บูคาโย่ ซาก้า ปีกคนเก่งของอาร์เซนอลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาล 2024-2025 โดยเขาฝากสถิติที่น่าทึ่งไว้มากมาย ในศึกพรีเมียร์ลีก นี่คือ 9 สถิติที่โดดเด่นของซาก้า ในฤดูกาลนี้ 1. แอสซิสต์มากที่สุดใน 5 ลีกใหญ่ยุโรป ซาก้าทำแอสซิสต์ไปแล้ว 7 ครั้ง ซึ่งไม่มีนักเตะคนไหนใน 5 ลีกใหญ่ยุโรป ที่ทำแอสซิสต์ได้มากกว่าเขาในซีซั่นนี้ 2. มีส่วนร่วมกับประตูใน 6 จาก 7 เกม ซาก้าทำประตูหรือแอสซิสต์ในเกมพรีเมียร์ลีกถึง 6 นัด จากทั้งหมด 7 นัดในฤดูกาลนี้ 3. คะแนนความสามารถสูงสุด ในเกมที่อาร์เซนอลชนะเลสเตอร์ซิตี้ 4-2 ซาก้าได้รับคะแนนความสามารถจากเว็บไซต์ WhoScored สูงถึง 9.6 ซึ่งเป็นคะแนนสูงสุดในซีซั่นนี้ 4. ค่าเฉลี่ยแอสซิสต์ทุก 81 นาที ซาก้ามีค่าเฉลี่ยในการแอสซิสต์ทุกๆ 81 นาที และทำประตูหรือแอสซิสต์ทุกๆ 63 นาที 5. Man of the Match มากที่สุดใน 5 ลีกใหญ่ยุโรป ซาก้าได้รับรางวัล Man of the Match มากที่สุดใน 5 ลีกใหญ่ยุโรป ฤดูกาลนี้จาก WhoScored ถึง 4 ครั้ง 6. คะแนนเฉลี่ยสูงสุดเป็นอันดับ 3 ใน 5 ลีกใหญ่ยุโรป มีเพียงโอมาร์ มามูด 8.38 และลามีน ยามาน 8.28 ที่มีคะแนนเฉลี่ยมากกว่าซาก้าที่ 8.27 7. เป็นนักเตะอายุต่ำกว่า 23 ปี ที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุด ซาก้ามีส่วนร่วมกับประตูในพรีเมียร์ลีก 91 ครั้ง เป็นรองแค่คริสเตียโน โรนัลโด 118 ราฮีม สเตอร์ลิง 110 และไรอัน กิก 92 สำหรับนักเตะอายุต่ำกว่า 23 ปี 8. สร้างโอกาสในเกมชนะเซาท์แฮมป์ตัน ในเกมชนะเซาท์แฮมป์ตัน ซาก้ากลายเป็นนักเตะคนที่ 2 ในรอบ 10 ปี ที่ยิงหรือแอสซิสต์ 3 ลูกขึ้นไป และสร้างโอกาสได้มากกว่า 4 ครั้งในเกมเดียว ต่อจากเควิน เดอบรอยน์ในปี 2019 9. สร้างโอกาสให้เพื่อนยิงมากที่สุดในลีกใหญ่ยุโรป ซาก้าสร้างโอกาสให้เพื่อนยิงไปแล้ว 27 ครั้ง ในพรีเมียร์ลีก มากที่สุดในบรรดานักเตะในลีกใหญ่ยุโรป สถิติเหล่านี้ยืนยันว่า ซาก้าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้โดดเด่นที่สุดในยุโรปฤดูกาลนี้